เป็นไรเกมแล้วก็ลง
เอาทอง บาทเท่าไหร่นะคะ
ใช่ไหมเป็นไรเกมแล้วก็ลง
32,100ไม่รวมค่ากำหนด
วันนี้เรามาซื้อทองแล้วนะครับผม
เท่าไหร่
ไหนเนี่ย
คนแอนนี่ตอนนี้อยู่กับน้องทิพย์นะครับเดอะ
วันนี้ให้คุณทิพย์เลือกให้
เอาเส้นใหญ่ไว้
ดอกริดนะฮะ
ทำเป็นเส้นหมัน
ก่อน เอาเส้นใหญ่ไว้ก่อน
เราจะลุ้นกันนะฮะว่าจะเท่าไหร่นะฮะเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะฮะว้าวคือสร้อยนะฮะเป็นสร้อยที่คุณทิพย์เลือกให้นะฮะ
ใช่
เส้นเล็กนะครับ
พี่แอนนี่มีพระไหม
นะครับ
ได้
สวัสดีคุณวรรณานะครับผมนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอดูกระดูกนี้
เรามาซื้อทองกับคุณทิพย์ดอกริดนะฮะวันนี้นะครับ
อันนี้จะสวย อันนี้สวยนะใช่
ผลกำไรที่ได้จากการ เข้าไปสมาชิกของดอกริดนะฮะ ภายใน1อาทิตย์นะครับสามารถถอยทองได้ 3 บาท
สวมเด็กเลยได้ว่าหามแก
เราก็วิ่ง
ว้าว
ว้าวสวยจัง
ได้คุณทิพย์ ระดับ30 ล้าน
นะ
ดีใจดีใจ
อันนี้
สวยไหมคะสวยไหมคะ เส้นนี้ดีไหม
สวยไหมสวยเนาะ
ผู้ชม user บอกว่าคุณทิพย์น่ารักมาก <laughs> นี่นะครับมีเพื่อนๆจากทีมงานนะฮะของดอกลิศครอบครัว
สวย เอาเส้นนี้ละค่ะ
ดอกลิศเรานะฮะเยอะแยะนะครับมีคุณน้องจากเชียงรายเหมือนกันนะครับ
กำเนิดรถไหมคะ เอาเส้นนี้แหละ
พี่จากสุรินทร์นะครับผม
สวยแล้วเนาะเส้นนี้สวย
เยอะนะครับวันนี้มาเยอะมากเป็นร้านทองเลย
หัวขอไปใส่ เออใช่ใช่
เต็มเลยนะครับ
สวย
ที่ไหนที่ไหน
โอเคใส่ไปเลยไหม ใส่ไปเลยก็ได้ค่ะแกะมันถอดออกมา33,000ลดแล้วเหรอ เราจะซื้อแต่ทองเก็บไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะเราจะเอาบ้านเอารถ เราจะต้องมีเงินในบัญชี
อ่าฮะ
ซื้อทองเก็บไว้เฉยๆไม่หมุน เดินบัญชีไม่ดีเขาไม่ซื้อหน้าบ้านนะ
กำลังนับนะครับตอนนี้กำลังนับสวัสดีนะฮะ user ที่เข้ามานะครับ อยากเจอคุณทิพย์บ้างนะฮะคุณตั้มรวยพันล้านบอกนะครับ
อะไรนะ สนุกสนุก
คุณทิพย์ครับคุณตั้มพันล้านบอกว่าอยากเจอคุณทิพย์บ้างครับ
เดี๋ยวเจอกันจ้า
คุณตั้มคุณแนะนำให้ฉันทำคุณไม่ทำรีบทำนะนี่เรามีโอกาสได้เจอกับคุณทิพย์แล้ว
มันไม่ใช่ติดไม่ใช่แซงเดี๋ยวจะมีแซงติดตัวนะ
ใช่ไม่ทำแซงเด้อ
ดีแล้วแหละดีแล้วดีแล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดี user ที่เข้ามานะครับสมาชิกเข้ามา
มีของแถมอะไรบ้างคะทองบาทนี้
คุณทิพย์ถามแต่ของแถมนะครับตอนนี้
เดี๋ยวจะไปอยู่โคราชเดี๋ยวพาทีมมาซื้อบ่อยๆเนาะ
อยู่ห้างทองหวังโต๊ะกลางเยาวราชสาขา
จนร้าน ร้านทอง ร้านทองที่อุบลบอกว่า
เทอร์มินอล 21 โคราชนะครับผม
เก่งนะปีเดียวเก็บทองได้เกือบร้อย ไปซื้อบ่อย อยู่ตลาด
อยากเจอคุณทิพย์บ้างครับ
ใช่
34,000นี่หนูจะบอกว่า
เรียบร้อยอะ
ตั้ง